มันชูชัง
เกี่ยวกับอะไรอะแมวตาบอดสี แมวตาบอดสีเหรอแมวมันเห็นเป็นขาวดำเหรอ
ปั่นไง
มาเถอะปัด
ปั่นไป
โอ้โห มันไม่ยิงล่วงก่อนนะไอเทนเจอแล้วละ
อยู่ลงรถเลย
น้องหนึ่ง
อ่าเรียบร้อย
ตรงไหนตรงไหน
โอ้ยเหี้ยเกือบน็อกสอง
ตรงไหนตรงไหน
ลงรถ
ลงรถลงรถอยู่ในลงรถเลย
อยู่ในลงรถเลย เชี่ยปลาไฟยังไง
หลังบ้านลงรถตัวนึงหลังลงรถเลยมันดึงดึงสลิง หลังลงรถหลังประตูตัวนึง เฮียระเบิดแตกก่อนแน่เลย ลงรถไปตัวนึงนะ
สามชั้นตัวหนึ่ง
ตรงนี้ตรงนี้บินไปตัวหนึ่ง
สาม สองตัวปะ
มันปลาเนี่ยมันปลาฮะ
เอ้าไอ้เหี้ยกูโดนจากไหนยิงเนี่ย
เออฝั่งซ้ายยิง
เจ็บเจ็บเล่นเลยสามชั้นยังไม่ดึงยาขาดเม็ดเดียว
แค่โทรมา
แม่งเอ้ยโดนแจมโดนบ้านยาวแม่งแจม
ชั้นสองเบลิส
มันชูชัง
หมดแล้ว มี V เอ้ย เอ ดับเบิลยู ด้วยในศพอ่ะ
ถ้าจะกลับไปแก้แค้นได้เราต้องขอเวลาเติมน้ำมันก่อน
บอกพี่เอ๋ย
มันวิ่งมันเพิ่งวิ่งมาชุบเพื่อน
บอกว่าบอกเขาว่าพี่เอ๋ยให้มาเอาอะแดปเตอร์
อ่ะ มันไม่มีน้ำมันเลยดิ
อยากจะวิ่งมาปั๊มกูหากูยา หากูไม่เจอหากูไม่เจอ
หอคอยเหรอ เดี๋ยววิ่งไปก่อนพลางๆเติมน้ำมันอ่ะโอเค
ตรงผมเลยแม่งแม่งวิ่งหาผมอยู่มันยังไม่ชุบเพื่อนเอ้ยชุบแล้วสามตัว ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นจงไม่เห็นกู มันวิ่งหาใหญ่เลย
รถกับสิงโตอะไรเร็วกว่าพี่
เห็นกูแล้ว
รถไวกว่าสิงโตมันนั่งรอไอเนี่ยรอเอาระเบิดพลังอ่ะมันถึงจะร้อยยี่สิบได้ไม่นั้นก็แปดสิบ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นหาอยู่ไม่เห็น มันวิ่งหาอยู่มันไม่เห็นโอ้โหตรงกูเต็มเลยตามบอดสีแล้ว
อืม
เฮ้ยมึงเห็นกูไหมเนี่ย ไม่เห็น
<laughs> ยิงกันวะเนี่ย
ตาย
มันเห็นมันยิงกันเองเหรอ
ไม่ไม่มันยังวิ่งวิ่งวนหาอยู่เลยเนี่ยมันหาไม่เจอเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยยังวิ่งวนอยู่อีก ไม่เห็นกูจริงดิอยู่ริมน้ำตัวหนึ่งสี่ตัวแล้วเนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยรถน้ำมันหมด
ตาตาจะบอด
อยู่ไหนบ้างวะริมน้ำเหรอ
ริมริมน้ำมั้งเหลือตัวหนึ่งแล้วอยู่หอคอยสามตัวมั้ง
ติดเหี้ยเนี่ย
เอ้ยริมน้ำน็อกเหรอ
นายริมน้ำเห็นนะ
สิงโต
พอคอยเนาะ แล้วก็หลุม อ่ะ
Watch out!
เฮ้ยเอ้า
เฮ้ยเอ้า
ไม่นอนได้ไง
จริง เป้งเลยเอดับปลอมมะเนี่ย
ริมน้ำเทนริมน้ำตัวหนึ่ง
Watch out!
ตัวเนี้ย โอ้ damage ไม่เข้าเลย
อ้าว สรุป
อืมไอ้เหี้ย
สรุปไม่มีให้กูเยซักโต
ไอ้เหี้ย
มึงไปตัดแว่นสายตามั่งนะ
เอดับปลอม
ตาตา ตามึงน่าจะเสีย วิ่งสี่ตัววิ่งวนไปวนมาผมแอบใต้บันไดไม่หาไม่เจอ ต้องไปหาอย่าริมน้ำ
โอ้โหไอ้เหี้ยดูแม่งทำลูกกูอย่างนี้ไอ้เป็ด จะลอง
เฮ้ยขับเรือแล้ว ทางซ้ายมือเห็นปะ ร้านกาแฟขับเรือขึ้นฝั่งแล้ว
อ่าเห็นละ ทำไมเดี๋ยวหนูไม่ค่อยเห็นบั๊ก
กี่ตัววะหนึ่งสองสองตัวกำลังวิ่งไป airdrop ไป airdrop ก่อนเอ้ยแล้วก็มีรถขับลงมาจากบนเขา
แล้วก็มีรถบนหัวมัน
ไม่ใช่ตีมันแน่ๆขับริมน้ำแล้วครับอ้าวขับลงน้ำทำไมอ่ะ ทำทำไมวะ buggy คันนั้น
มันไม่ได้ยิงเราใช่ไหม
มันมีกันมีกันมีกัน
อ่ายิงกัน ระวังเออ แล้วมันเห็นเราเปล่า
มันมีฝั่งตรงเรือหลังเรือสองตัวหลังไอ้นี่ airdrop ตัวหนึ่ง
อืม
airdrop สองตัวแล้ววะดึงกันมันช้ากันละ เฮ้ยเพิ่งยิงแล้วเราเขายังไงอะ
โอ้ยเหี้ยยิงไม่โดน
ยิงก็ยิง
ปืนแรงด้วย
Marked a location.
ปืนแม่งนี่ไอ้ บาเลต้า
ไม่ต้องมีอีกเหรอหลังไอ้เนี่ย หลังไอ้ดอก
เนี่ยขวา
ไม่ใช่
สิงโตก็เหมือนแมวหรือเปล่าแมวตาบอดสี เกี่ยวกันอะไรอะแมวตาบอดสี แมวตาบอดสีเหรอแมวมันเห็นเป็นขาวดำเหรอ ตาบอดสี ตาบอดสีแล้วมันเกี่ยวอะไรกับตาบอด
ไอ้เหี้ยได้ไอ้สัตว์เล่นตีนกับลูกกู ไม่รักกูไม่พอไม่รักลูกกูอีก ไอโลแกน
ได้ข่าวว่าแมวเองยังอยู่ที่เดิมอยู่เหรอ
อืม
เออพี่แม่งนะทารุณนะทารุณลูกผมอยู่อะ
มันมาจับเป็นตัวประกันเนาะ
อืม มันเอาเท้าลูบหัวลูกผมอะพี่คิดว่าไงวะ มันไม่รักผมไม่พอไอ้เหี้ยมันไม่รักลูกผมอีก
<laughs>
เกิดไปเกิดไปละ แล้วกูเห็นไง
ที่รถท้าย เออ
อยู่ไหน
อ่ะจริงด้วย
รถ
แมวตาบอดสีเหรอวะเทน
รถบักใช่พี่รถบักกี้ใครวะเนี่ย หมาก็ตาบอดสีแมวก็ตาบอดสี
อ่าตาบอดสีอย่างนี้ถ้าเวลาใส่แว่นกันแดดให้หมาหมามันก็มองเห็นเป็นขาวดำเหมือนเดิมมาเด็ก
พี่เต้กระโดด ทำ quest ทำ quest
โอ้โหเฮียเนียนจัด
มันต้องปั่นนานแค่ไหน เราต้องเป็นคนปั่นเหรอหรือว่าหรือว่าอะไร
อืม แปดร้อยเมตร
มาเถอะปั่น
ปั่นไป
โอ้โห มันไม่ยิงร่วงก่อนนะไอเทนเจอแล้วละ
ไม่เป็นไร
เรียบร้อย
ปั่นไป เนี่ย ปั่นดิ
ไม่นับปั่นไม่ได้แล้วมันไม่ให้ปั่นแล้ว
เย
นับอยู่เหร้อ
ผมครับ
เออ
อ้าวทำไมเป็นรู